คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนพฤศจิกายน 2566 ของคนที่เกิดในวันศุกร์มาดูกันว่าคนที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสับสดๆนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะขอดูพลังงานหน่อยค่ะคนที่เกิดในวันศุกร์พฤศจิกายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาโอ้โหใบแรกมาก็เป็นความสำเร็จแล้วพลังกายพลังใจเต็มเปี่ยมดูเหมือนกับว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จนะในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมอะไรต่างๆปวดเมื่อยเนื้อตัวเท่านั้นเองค่ะนะการเงินรายได้ทรัพย์สินเป็นอย่างไรขอดูพลังงานหน่อยโอ้โหยิ่งทำยิ่งมียิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการเงินนะยิ่งคุณทำมากก็ยิ่งมีโอกาสในเรื่องของการเงินมากนะคะต่อมาค่ะเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างเป็นอย่างไรเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างดูจากพลังงานต้องบอกว่าเขาอาจจะมาพึ่งพาอาศัยคุณเยอะหน่อยนะคะดูเหมือนกับว่าอาจจะมีโอกาสว่าเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างอาจจะมีเจ็บป่วยไม่สบายห่างห่างหายกันไปบ้างนะแต่ว่าก็ต่างคนต่างมีภารกิจหน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะคะต่อมาค่ะเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรความมั่นคงในชีวิตต้องบอกเลยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้มแข็งและเชื่อมั่นในตัวเองต้องบอกเลยปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปด้วยดีนะบ้านที่ดินทรัพย์สินยานพาหนะอะไรต่างๆที่คุณคาดหวังมีโอกาสว่าจะได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้แต่ว่าได้แน่นอนนะมีโอกาสถ้าเกิดว่าอยากจะได้นะหรืออยากจะซื้อใหม่หรืออยากจะได้เพิ่มมีโอกาสได้เพียงแต่ว่าต้องดิ้นรนนิดนึงแต่มันมีโอกาสที่จะได้อยู่เนาะต่อมาค่ะในเรื่องของลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักต้องบอกเลยลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากนะมีโอกาสช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนหรือทำให้คุณสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้หรือช่วยเหลือผลักดันทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานหรือสิ่งต่างๆนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของปัญหาอุปสรรคบ้างปัญหาอุปสรรคดูจากพลังงานเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนอิจฉานิดหนึ่งด้วยชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าและโดดเด่นนะคะมีโอกาสว่าอาจจะมีความ โดดเด่นในตัวเองอาจจะมีคนอิจฉาแต่เขาทำอะไรไม่ได้นะเขาได้แค่อิจฉาแค่นั้นเองเนาะเพราะว่าเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีแบบคุณนั่นเองนะคะต่อมาค่ะในเรื่องของความรักกันบ้างความรักเป็นอย่างไรโอ้โห ถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยมีคนเข้ามาแน่นอนนะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกว่าโอกาสจะชัดเจนมีอยู่หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วมีเกณฑ์แต่งงานนะคะยินดีด้วยเนาะดูจากพลังงานต้องบอกเลยนะสำหรับคนโสดกันนะต้องบอกว่าโอกาสที่จะได้พบเจอคนรักอาจจะมาจากการทำงานมาจากการติดต่อสื่อสารประสานงานหรือมาจากการเดินทางนั่นแหละนะคะต่อมาค่ะปัญหาอุปสรรคอะไรอีกที่ต้องระมัดระวังสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องการเงินดูเหมือนกับว่า มีโอกาสที่จะเงินเข้ามาก็มีใช้จ่ายออกไปเพราะนั้นบริหารจัดการการเงินดีๆนะคะแล้วมันจะส่งผลดีกับคุณเนาะต่อมาค่ะในเรื่องของความสำเร็จกันบ้างความสำเร็จดูจากพลังงานโอ้โหมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรต้องบอกเลยความมุ่งมั่นความตั้งใจความพยายามของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะต่อมาการงานกันบ้างการงานเป็นอย่างไรบ้างนะพฤศจิกายนการงานดูเหมือนจะมีช้อยส์มีทางเลือกอะไรบางอย่างหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสใหม่ๆทางการงานเข้ามาให้คุณเลือกตัดสินใจว่าจะไปซ้ายไปขวาไปหน้าไปหลังหรือทำอะไรหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องของการงานได้รับบทบาทเด่นเนาะในเรื่องของการคิดตัดสินใจอะไรบางอย่างซึ่งต้องบอกว่า ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะผลเป็นอย่างไรต้องบอกเลยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับคุณอย่างแน่นอนนะการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จอยู่นะเพียงแต่ว่าต้องคิดพิจารณาทุกอย่างให้ถี่ถ้วนรอบด้านแล้วก็ไม่ประมาทเท่านั้นเองนะต่อมาโชคลาภมีไหมขอดูพลังงานหน่อยค่ะมีโชคมีลาภหรือเปล่า โชคลาภถามว่ามีไหมมีแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยถ้าเกิดคุณแบบว่า คาดหวังเนาะมันอาจจะไม่ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าไปคาดหวังมาก ใช้ชีวิตของตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วโชคลาภมันจะมาเป็นของขวัญมาเป็นรางวัลนะให้กับชีวิตคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีโอกาสได้โชคลาภนะสุดท้ายค่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือดูจากพลังงานต้องบอกว่าระวังใจระวังใจบางครั้งบางทีโอกาสดีๆเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวแบบเยอะๆและเช่นอาจจะมีงานเข้าเยอะลูกค้าเข้าเยอะอาจจะเหนื่อยอาจจะล้านะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย มีความคิดแบบนอยเหนื่อยคุณก็จะพลาดโอกาสดีๆพลาดโอกาสทางการเงินพลาดโอกาสในความสำเร็จเพราะฉะนั้นทำใจให้สบายขอบคุณสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ยิ้มเข้าไว้นะมีพลังงานบวกมีทัศนคติที่ดีกับทุกๆเรื่องแล้วชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามแม่หมอนะคะแล้วก็เดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้าๆละกันนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย